ต้องมาส่งของขวัญให้หนู จำได้ไหมวันที่เราได้พบกัน หน้าต่างรูปภาพ เจ้าได้ไม่อาจได้เจ้า พี่ไหนคะ พี่นั่นแหละพี่ที่พิมพ์นั่นแหละ มาเปย์ของขวัญให้หนูเลย พี่ที่พิมพ์อยู่อ่ะ ใช่พี่ไหมล่ะ จำได้ไหมวันที่เราได้พบกัน อยากได้โบมีมีโบไหม เอาวันนี้แมวนั่นนะ อยากได้โบมาเป็นโบให้หน่อย ทุกคนเร็วฉันจะลงไปอาบน้ำแล้ว เธอมาดูเราเธอเข้ากันไหนหรอ ใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริง คนที่รู้ไม่จริง ก็แฟนที่ซ่อนติดปีกน้องข้างหลังของเธอเอาไว้ ใครก็มักจะชอบไม่ชอบ พี่กุ้งสุดหล่อมาเป็นของขวัญให้หนูเลยหนูอยากได้ เอาโบแทนดอกกุหลาบได้ไหม โบแทนดอกกุหลาบได้ไหมครับ น่ารักขอบคุณครับ อยากเปย์หลังไมค์อู้เปย์หน้าไลฟ์เลยจ้า เปย์หน้าไลฟ์เปย์หน้าไลฟ์ เป็นหน้าไลฟ์ดีกว่าหนู เคยบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริง คนที่รู้ไม่จริงก็แฟนที่ซ่อนติดปีกข้างหลังของเธอเอาไว้ ใครก็มักจะชอบเพื่อชอบเธอมากกว่าใคร เธออยู่ในหัวใจ หลังไม่มีแฟนเปย์ไม่ได้ หน้าใบเปย์ได้จ้า หน้าใบเปย์ได้นะมันจะส่งของขวัญให้เรา น่ารักครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เฮ้ยแบตจะหมดแล้วอะ กะว่าจะมาไลฟ์ขายของ แต่ว่ามาไลฟ์เล่นซื่อๆหนูอะ หน้าตาบ่ผ่าน เจ้าเลยอ่านแต่เจ้าบ่ตอบ หนูจะมาขาย หนูจะมาขายเสื้อผ้าหนูเนี่ยแหละ ทักไว้เดี๋ยวทำงานก่อน ว้าย ทักไว้เดี๋ยวทำงานก่อน ไม่ได้หรอก ไปได้นะ จะลงไลฟ์ไปอาบน้ำแล้วมืดดึกแล้ว หน้าตาว่าผ่าน เจ้าเลยอ่านแต่เจ้าบ่ตอบ พี่ไม่มาเปย์โบให้หนูเลย มาเปย์โบให้หนูเดี๋ยวนี้ เหรียญไม่พอ โอ้ย ไปเปย์สาวหมดแล้วสิ ฮะ คือเจ้าไปเปย์สาวหมดแล้ว ใครก็มักจะชอบให้ชอบเธอมากกว่าใคร ข้างหลังของเธอเอาไว้ ใครก็มักจะชอบให้ชอบเธอมากกว่าใคร ใจ ใครก็มักจะชอบให้ชอบเธอมากกว่าใคร โอ้ยอ้วนมากเลยทุกคน กินอิ่มเนาะ อ้วนระยะสุดท้ายแล้วทุกคน ไปแล้วนะทุกคน แบตจะหมดแล้ว อยากบอกให้รู้ฉันต้องฉันไปอยู่ไกลๆเธอไม่ต้องมากอด เออทุกคนเนี่ยเนี่ย เขาเอฟ เนี่ยนะทุกคนคือคือเอฟเสื้อมาทุกเอฟเนี่ยหนังสือเนี่ยมานะทุกคน ป้ายคาร์ดิแกนนะทุกคนมีใครสนใจไหม ป้ายคาร์ดิแกนอะมีใครสนใจไหม ใครก็มันจะชอบเธอ